โรงเรียนบ้านพรานเหมือนตั้งอยู่ที่บ้านพรานเหมือนตำบลบ้านขาวอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอน ในระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียน 228 คน บริหารงานโดย นายศักดิ์ศรี สินนอกผู้อำนวยการโรงเรียน และนายชวัฒน์ มหิสนันท์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ด้านการบริหารดีจุดเน้นที่ 1 การน้อมนำพระบรมราโชบาย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านพรานเหมือนมีแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักในการน้อมนำพระบรมราโชบาย และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ มีหลักสูตรสถานศึกษาที่กำหนดวิสัยทัศน์ หรือเป้าหมาย ในการพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 หรือศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9 และนำสู่การจัดการเรียนรู้ระดับห้องเรียนเช่นโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งนักเรียนได้ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ในชุมชนมีเครือข่ายในการทำกิจกรรมและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน และกิจกรรมอบรมคุณธรรมทุกวันศุกร์หลังเลิกเรียน การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนดำเนินงาน โดยใช้พรานเหมือน SLC Model เป็นฐานในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ จนส่งผลทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัล IQA Award เป็นต้น ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการกำหนดแนวทางการพัฒนาผู้เรียนและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา อย่างชัดเจนและมีประสิทธิภาพ เพื่อนำมาปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกัน รวมถึงประสานขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ชุมชนและองค์กรต่างๆ เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนส่งผลให้นักเรียนบ้านพรานเหมือนมีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ด้านการบริหารดีจุดเน้นที่ 4 การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนขยายโอกาส ทางการศึกษา โรงเรียนใช้ SLC Model ในการขับเคลื่อนการดำเนินการในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพรานเหมือนคือโรงเรียนในฐานะโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ ซึ่งได้รับการคัดเลือกจาก สพฐ โดยโรงเรียนได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีปฏิทินในการดำเนินงานที่ชัดเจน มีการออกนิเทศติดตามจากผู้บริหารและคณะกรรมการที่แต่งตั้ง ซึ่งแบ่งครูเป็นกลุ่มตามช่วงชั้นมีครู model Teacher กับครู buddy teacher โดยใช้กระบวนการของโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC ในกิจกรรมการออกแบบการเรียนรู้ เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งสามารถยกระดับคุณภาพการศึกษานักเรียนให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ONET NTRT เพิ่มสูงขึ้น ในกระบวนการ PLC นี้คุณครูได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้ประสบการณ์ รวมถึงการเสริมสร้างกำลังใจในการทำงานให้แก่กัน โรงเรียนบ้านพรานเหมือนได้ดำเนินการตามนโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษา และให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้การตรวจเช็คระบบไฟฟ้าตามจุดต่างๆ การตัดแต่งกิ่งไม้เพื่อความสะอาดสวยงาม ซึ่งการปฏิบัติงานดังกล่าวเกิดจากการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนกับองค์กรภายนอก เช่นชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นต้น เพื่อให้เป็นสถานศึกษาที่มีความสะอาดสวยงามและปลอดภัย การสอนดี จุดเน้นที่ 1 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม โรงเรียนบ้านพรานเหมือนได้พัฒนาหลักสูตรวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้ที่มีวิธีการทางประวัติศาสตร์ 5 ขั้นตอน โดยการใช้แหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอน จุดเน้นที่ 2 การจัดการเรียนรู้ระดับปฐมวัย โรงเรียนจัดประสบการณ์การเรียนรู้ตามหลักสูตร และมีแผนการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมเสริมในการพัฒนาเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมของพ่อแม่ครอบครัวชุมชน และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของเด็กอย่างหลากหลาย จุดเน้นที่ 3 การส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น และการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้นำผลการทดสอบระดับชั้นเรียน ระดับเขตพื้นที่ระดับชาติมาวิเคราะห์หาสาเหตุและปัญหา และจัดทำแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยการมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ครูมีการจัดการเรียนการสอนการวัด และประเมินผลตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร ทำให้มีผลการทดสอบ RTNT มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ โอเน็ตป.6 วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตพื้นที่ การสอนดี จุดเน้นที่ 4 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โรงเรียนบ้านพรานเหมือนได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย และสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้มีความทันสมัยเน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการ PLC ดังนี้ ขั้นแผนจัดทีมครูตามช่วงชั้น และได้แต่งตั้งครู Buddy Teacher กับ Model Teacher โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบกระบวนการเรียนรู้ 5 ขั้นตอน หรือ Co 5 Step มาวิพากษ์แผนเพื่อนำข้อเสนอแนะไปปรับปรุงก่อนนำไปสอน
การสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
อาจจะยากไปสำหรับเด็กป.1 สลับกันได้ไหมคะ ก็คือให้เด็กทำเป็นกลุ่มก่อน
ขั้นดู Model Teacher จัดกิจกรรมการเรียนรู้และ Open Class ให้ครู Buddy Teacher ผู้บริหารและทีมเข้าร่วมการสังเกตการสอน
Sunday, Tuesday, Sunday, Monday and Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
ยังด้วยใช่ไหม ถ้าเอาไว้นานๆเป็นไงคะ มันจะยังอร่อยเหมือนเดิมไหม ที่บ้านมันเป็นไงคะลูก
ขั้น 4 เมื่อสิ้นสุดกระบวนการจัดการเรียนรู้ นำผลการสังเกตการสอนมาสะท้อน ผลจุดเด่น และจุดที่ควรพัฒนาร่วมกับทีมต่อไป จุดเน้นที่ 5 การวิจัยในชั้นเรียนและนวัตกรรม โรงเรียนบ้านพรานเหมือนใช้รูปแบบการสอน Active Learning โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบรวมพลัง 5 ขั้นตอนหรือ Co 5 Step จุดเน้นที่ 1 การนิเทศกำกับติดตามนโยบายเรียนดีมีความสุข การนิเทศดี โรงเรียนมีการขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข 3D 4รู้สู่ 3 สุข โดยจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อเนื่อง 5 ปี มีความสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นที่ 2 การนิเทศกำกับติดตามสังเกตการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ผู้บริหารมีการบริหารที่ดีตามนโยบายเรียนดี โดยมีแผนปฏิบัติงานของผู้บริหาร มีการนิเทศติดตามเข้าสังเกตการเรียนการสอนเชิงรุก จุดเน้นที่ 3 นิเทศกำกับติดตามหนุนเสริมการดำเนินงานของสถานศึกษา ครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้เน้นการทำกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning เนื่องจากโรงเรียนบ้านพรานเหมือนเป็นโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC ครูผู้สอนจึงนำกระบวนการ SLC มาใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา ทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น โดยวัดจากผลการทดสอบระดับชาติ RTNTONET มีระดับคะแนนที่พัฒนาขึ้น จุดเน้นที่ 4 การนิเทศติดตามภายในเข้มแข็งเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนพัฒนาระบบการนิเทศติดตาม จากการเปิดชั้นเรียนของครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง นิเทศดี จุดเน้นที่ 5 การนิเทศผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนบ้านพรานเหมือนเป็นโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ SLC ซึ่งดำเนินงานต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2563 จนถึงปัจจุบันครูทุกคนต้องเปิดชั้นเรียนให้ผู้บริหารและ buddy teacher เข้าร่วมสังเกตการสอน ทำให้เกิดการพัฒนาในวิชาชีพ และส่งผลทำให้โรงเรียนบ้านพรานเหมือน ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือรางวัลต้นแบบลูกเสือ รางวัลชนะเลิศการสวนสนามเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ เนตรนารีสำรองระดับจังหวัด รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามโครงการสร้างและส่งเสริมการเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนบ้านพรานเหมือนเป็นอย่างยิ่ง